ปากคลองตลาดยามเย็น <laughs> พี่ขายคู่มืออยู่บ่อยู่นี่
ฮะ
ขายคู่มืออยู่บ่
ใช่ จะออกมาเย็นๆเนี้ย
ออกมาเย็นๆ ซอสอะไรอย่างเงี้ยลูกชิ้น
Il manque une bonne sauce piment. Combien ça fait ça?
เครื่องเบียร์ทั้งหมดเท่าไหร่
140
140 บาท
Regarde,
Non, c'est pas trop pimenté.
Ah ben on aime bien piment, nous.
อ่า
Pas
ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย โอเค Et ça pique mais c'est pas trop pimenté.
Oh, dommage.
Dommage.
On aime bien piment, nous.
Spicy.
Tu as le piment? Le piment.
Oui, oui.
ฝรั่ง
Moi, le rouge aussi, le rouge avec.
ฝรั่งฝรั่ง
Il y a un rouge qui est mieux.
ขอ สั่งไอ้ไส้กรอกอีสานที่เอาพริกใส่ไปด้วย ผัก le légume.
Rouge, rouge, rouge. Il y avait un rouge dans son bol, là, le rouge.
พริกมันเขียวมันไม่แดง
ขอพริกแดงโอ้ยขอพริกแดงฝรั่งกินพริกดูดิ
Voilà.
ฝรั่งเอาพริกไปกินพี่น้อง
Oh, mais je vais pas le chauffer, hein.
ฮะ
เธอราดน้ำจิ้มเลยเนาะ
Ok. Voilà, le repas. Les bons, les bons, les bons.
มาทำงานนี่
Allez, on va
อยู่แถวๆตะวันแถวปากคลองตลาด ซื้อของกิน <laughs> ก็ไปกิน พี่น้องเอ๋ยไส้กรอกอีสานฝรั่งกินไส้กรอกอีสาน ใส่อะไรนะพริกก็กินได้ เดินเล่นก่อนกลับที่อยู่ที่ปากคลองตลาด
Kilomètres sur la route là.
Ah oui.
Oh, c'est folklorique.
<laughs> Tu vois, regardez ça. สน.ราชวัง